สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาเรียนในหน่วยการเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่5เนาะเป็นเรื่องสุดท้ายของหน่วยการเรียนรู้ที่5นะคะคือการถ่ายโอนพลังงานความร้อนและการใช้ประโยชน์นะคะ พลังงานความร้อนเนี่ยสามารถถ่ายโอนจากตำแหน่งที่มีพลังงานความร้อนสูงนะคะไปหาตำแหน่งที่มีพลังงานความร้อนต่ำโดยการถ่ายโอนพลังงานความร้อนเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็น3ลักษณะก็คือการพาความร้อน การนำความร้อน แล้วก็การแผ่รังสีความร้อนนะคะ อันนี้เนี่ยลองดูรูปข้างล่างเลย รูปข้างล่างเนี่ยจะมีครบทั้ง3ลักษณะเลย ก็คือการพาความร้อนเห็นไหมลูกศรเขาชี้ไปตรงไหน ตรงน้ำในภาชนะถูกไหมคะ การนำความร้อนก็คือภาชนะที่เราเอามาใส่น้ำนั่นเอง แล้วก็การแผ่รังสีก็อยู่ด้านล่างเลยนะคะ เรามาดูอันแรกก่อน การพาความร้อนนะคะ เป็นการถ่ายเทความร้อนที่เกิดขึ้นได้ทั้ง2สถานะก็คือของเหลวและแก๊สนะคะ เนื่องจากเป็นสิ่งที่สามารถเคลื่อนที่ได้และมีทิศทางลอยขึ้นเท่านั้นนะคะ เมื่อสสารเนี่ยได้รับความร้อนจะมีการขยายตัวทำให้ความหนาแน่นต่ำลง และสสารที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าเนี่ยหรือมีความหนาแน่นสูงกว่าจะลงมาแทนที่นั่นเองค่ะ ตัวอย่างก็คือการเกิดลมบกลมทะเล การไหลเวียนของสภาพอากาศและกระแสน้ำ และการไหลเวียนของแมนเทิลใต้เปลือกโลกค่ะ อันที่สองการนำความร้อน เป็นการถ่ายโอนพลังงานความร้อนภายในนะคะ ผ่านการชนของอนุภาคในระดับจุลทรรศน์ ในระดับจุลทรรศน์ก็แสดงว่าเราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านั่นเองค่ะ และการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนภายในวัตถุวัตถุหนึ่งนะคะ อนุภาคที่มีการชนกันนี้นะคะ ซึ่งรวมถึงโมเลกุลอะตอม และอิเล็กตรอน ถ่ายโอนพลังงานศักย์พลังงานจลน์อย่างไม่เป็นระเบียบนะคะ ในระดับจุลทรรศน์ ซึ่งรวมกันเนี่ยเราเรียกว่าพลังงานภายในการนำความร้อนเกิดขึ้นในทุกสถานะของสสารค่ะ ก็คือ สสารมีทั้งหมดกี่สถานะคะ มี3สถานะ ก็แสดงว่าเกิดขึ้นครบทุกสถานะก็ นั่นเองนะคะ การแผ่รังสีอันสุดท้ายและการแผ่รังสีความร้อนนะคะ เป็นการถ่ายโอนพลังงานความร้อนจากบริเวณที่มีอุณหภูมิสูงกว่า ไปยังบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำกว่า โดยไม่จำเป็นต้องอาศัยตัวกลางในการถ่ายโอนความร้อนนะคะ ก็คือจะมีหรือไม่มีก็ได้ แต่สำหรับการถ่ายโอนความร้อน แบบการแผ่รังสีความร้อนนะคะ สามารถแผ่ได้เองในรูปแบบของรังสีความร้อน เช่น ดวงอาทิตย์แผ่รังสีความร้อนมายังโลก หรือพลังงานรังสีความร้อนซึ่งอยู่ในรูปของ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านั่นเองค่ะ สรุป การพาความร้อนนะคะจะต้องอาศัยวัตถุตัวกลางซึ่งเคลื่อนที่และพาความร้อนนั้นไปด้วยนะคะ การนำความร้อนเนี่ยจะต้องอาศัยวัตถุตัวกลางที่ไม่ต้องเคลื่อนที่ไปด้วย และอันสุดท้ายการแผ่รังสีความร้อนอันนี้ไม่ต้องอาศัยตัวกลางหรือว่าไม่มีตัวกลางก็ได้นะคะเรามาดูภาพรวมของการถ่ายโอนพลังงานความร้อนกัน การแผ่รังสี เป็นการถ่ายโอนพลังงานความร้อนโดยไม่ใช้ตัวกลาง ความร้อนจากดวงอาทิตย์มาถึงโลกโดยไม่ต้องใช้ตัวกลางนะคะนี่เป็นตัวอย่างเนาะมาดูการที่นำไปใช้ประโยชน์บ้าง เช่นในเขตหนาวเนี่ยเขาจะเลือกเสื้อผ้าที่สีค่อนข้างเข้มเพื่ออะไร เพื่อดูดกลืนความร้อนไว้ เวลาเราใส่เนี่ยก็จะรู้สึกอุ่นนั่นเองค่ะ ทาสีด้านนอกอาคารเนี่ยให้เป็นสีอ่อน ทำให้ภายในอาคารไม่ร้อน อันนี้เหมาะแก่บ้านเรามากเลย เพราะว่าบ้านเราเป็นไงคะ อากาศค่อนข้างร้อนใช่ไหมมาดูการพาความร้อน โมเลกุลของสารเนี่ยลอยตัวขึ้น แล้วพาความร้อนนั้นขึ้นไปด้วย เกิดเฉพาะในของเหลวและแก๊สเท่านั้น และจะไม่เกิดในของแข็งนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าของแข็งเนี่ยเคลื่อนที่ไม่ได้ การนำมาใช้ประโยชน์นะคะ การสร้างปล่องควันเพื่อระบายควัน การมีช่องลมหรือติดพัดลมระบายอากาศในอาคาร การพาความร้อนของอากาศทำให้เกิดลมทะเลในเวลากลางวัน และการระบายความร้อนในน้ำโดยน้ำในเครื่องยนต์ นักเรียนสังเกตไหมว่านอกจากเราจะเช็คน้ำมันรถแล้ว เราจะต้องเช็คน้ำในเครื่องยนต์ด้วยถูกไหมเพราะน้ำตัวนี้แหละจะเป็นการช่วยเครื่องยนต์ระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นนะคะ การนำความร้อน การนำมาใช้ประโยชน์ใช้โลหะเช่นอลูมิเนียมเหล็กทำภาชนะหุงต้มทำให้อาหารสุกเร็ว ใช้ประโยชน์จากฉนวนความร้อนเช่นด้านจับ หูจับป้องกันไม่ให้ความร้อนเนี่ยมาถึงมือเรา ใช้ผ้าห่มที่หนาห่มในหน้าหนาว เพราะผ้าห่มเนี่ยเป็นฉนวนความร้อนทำให้ร่างกายเราเนี่ยรู้สึกอบอุ่นนะคะ ตัวนำความร้อนวัตถุก็คือวัตถุที่ยอมให้ความร้อนผ่านนั่นเอง เช่นโลหะ แต่ตัวนำความร้อนที่ดีที่สุดก็คือเงิน แต่ส่วนใหญ่เราจะเห็นว่าพวกอุปกรณ์ทำกับข้าวอย่างเงี้ยนะคะ จะไม่ค่อยมีใครเอาเงินมาใช้ เพราะอะไร เพราะว่าเงินเนี่ยมีราคาค่อนข้างสูงนะคะเรามาดูฉนวนความร้อนวัตถุที่ไม่ยอมให้ความร้อนผ่าน หรือยอมให้ความร้อนผ่านน้อย เช่นโฟม ใยแก้ว ใยหิน ฉนวนอลูมิเนียมฟอยล์นะคะ อันนี้ครูจะให้นักเรียนดูการทดลองเรื่องการพาความร้อนนะคะ
ถึงเวลาการทดลองการพาความร้อน จุดประสงค์การทดลอง ทดลองแล้วอธิบายการถ่ายโอนความร้อนโดยการพาความร้อนของน้ำได้ ปัญหาในการทดลอง การพาความร้อนเกิดขึ้นได้อย่างไร สมมติฐานในการทดลอง ถ้าความร้อนเกิดจากการเคลื่อนที่ของตัวกลาง จากบริเวณที่มีอุณหภูมิสูง ไปยังบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำ ดังนั้นน้ำบริเวณก้นบีกเกอร์ที่มีอุณหภูมิสูงกว่าบริเวณผิวน้ำ ทำให้ด่างทับทิมเคลื่อนที่จากก้นบีกเกอร์ไปสู่บริเวณผิวน้ำ ตัวแปรในการทดลอง ตัวแปรต้น อุณหภูมิของตัวกลางสองบริเวณที่แตกต่างกัน ตัวแปรตาม ลักษณะการเคลื่อนที่ของเกล็ดด่างทับทิม ตัวแปรควบคุม ระยะเวลาในการต้มน้ำ วัสดุอุปกรณ์ บีกเกอร์ 250 ml 1 ใบ น้ำ 200 ลูกบาศก์เซนติเมตร ชุดตะเกียงแอลกอฮอล์ 1 ชุด เกล็ดด่างทับทิม เทอร์โมมิเตอร์ 2 อัน วิธีการทดลอง 1. เทน้ำลงในบีกเกอร์ประมาณ 2 ใน 3 ของบีกเกอร์ 2. ใช้เทอร์โมมิเตอร์ 2 อันจุ่มลงในน้ำ โดยปลายอันแรกให้ปลายกระเปาะอยู่ต่ำกว่าผิวน้ำลงไปเล็กน้อย ส่วนอันที่ 2 ให้กระเปาะอยู่สูงจากก้นบีกเกอร์เล็กน้อย 3. เติมเกล็ดด่างทับทิมลงในบีกเกอร์ 2-3 เกล็ด จากนั้นนำไปต้มบนตะเกียงแอลกอฮอล์ 4. สังเกตผลการเคลื่อนที่ของสีด่างทับทิม และ 5. สังเกตและบันทึกอุณหภูมิของเทอร์โมมิเตอร์ทั้งสองอัน นำเทอร์โมมิเตอร์ทั้งสองอันจุ่มลงไปในน้ำ โดยเทอร์โมมิเตอร์อันแรกนะคะ ให้ปลายกระเปาะอยู่ต่ำกว่าผิวน้ำเล็กน้อย ส่วนเทอร์โมมิเตอร์อันที่สองนะคะ ให้กระเปาะอยู่สูงจากก้นบีกเกอร์เล็กน้อย อุณหภูมิเริ่มต้นเนี่ยนะคะ ทั้งสองอันจะอยู่ที่ 27 องศาเซลเซียสค่ะ จากนั้นเทเกล็ดด่างทับทิมลงไป 2-3 เกล็ดนะคะ และจุดตะเกียงแอลกอฮอล์ จากนี้สังเกตการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของด่างทับทิม และอุณหภูมิบนเทอร์โมมิเตอร์ทั้งสองอัน แล้วอย่าลืมบันทึกผลการทดลองลงในตารางผลการทดลองด้วยนะคะ เมื่อได้รับความร้อน เกล็ดด่างทับทิมจะค่อยๆละลาย แล้วเคลื่อนที่จากก้นบีกเกอร์ไปสู่ผิวน้ำด้านบน เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าที่ก้นบีกเกอร์เนี่ยมีความร้อนมากกว่าบริเวณผิวน้ำ บริเวณก้นบีกเกอร์มีความร้อนมากกว่า ความหนาแน่นของน้ำจึงน้อยลง อนุภาคของน้ำเนี่ยจึงลอยขึ้นไปพร้อมกับพาด่างทับทิมขึ้นไปด้วย ทับทิมจะละลายทั่วบีกเกอร์ ก็ต่อเมื่ออุณหภูมิในบีกเกอร์เริ่มเท่ากันแล้ว ทำการทดลองเสร็จแล้ว อย่าลืมบันทึกผลการทดลองลงในตารางบันทึกผลการทดลองนะคะ ก่อนจุดไฟต้มน้ำ เทอร์โมมิเตอร์อันที่ 1 อุณหภูมิ 27 องศาเซลเซียส เทอร์โมมิเตอร์อันที่ 2 อุณหภูมิ 27 องศาเซลเซียส การเคลื่อนที่ของด่างทับทิม ด่างทับทิมจมลงที่ก้นเทอร์โมมิเตอร์ เมื่อเวลาผ่านไป 1 นาที เทอร์โมมิเตอร์อันที่ 1 อุณหภูมิ 31 องศาเซลเซียส เทอร์โมมิเตอร์อันที่ 2 อุณหภูมิ 35 องศาเซลเซียส การเคลื่อนที่ของด่างทับทิม สารละลายสีม่วงลอยขึ้นเป็นทางยาว เมื่อเวลาผ่านไป 2 นาที เทอร์โมมิเตอร์อันที่ 1 อุณหภูมิ 36 องศาเซลเซียส เทอร์โมมิเตอร์อันที่ 2 อุณหภูมิ 40 องศาเซลเซียส การเคลื่อนที่ของด่างทับทิม สารละลายสีชมพู เคลื่อนที่วนขึ้นลงเป็นวงกลม เมื่อเวลาผ่านไป 3 นาที เทอร์โมมิเตอร์อันที่ 1 อุณหภูมิ 40 องศาเซลเซียส เทอร์โมมิเตอร์อันที่ 2 อุณหภูมิ 44 องศาเซลเซียส การเคลื่อนที่ของด่างทับทิม สารละลายสีชมพูกระจายทั่วบริเวณบีกเกอร์
โอเคจบไปแล้วนะคะกิจกรรมการทดลองที่5.4
ถึงเวลาการทดล
อ่า เรามาดูงานสำหรับวันนี้นะคะ ก็คือ ข้อแรกให้นักเรียนยกตัวอย่างการถ่ายโอนพลังงานความร้อนในแต่ละประเภทนะคะ มาประเภทละ 2 ตัวอย่าง อย่างที่ครูบอกไปมันมีทั้งหมด 3 ประเภทใช่ไหมก็คือการพาความร้อน การนำความร้อน และการแผ่รังสีความร้อน ก็ให้นักเรียนเนี่ยยกตัวอย่างมาประเภทละ 2 ตัวอย่าง ทำลงในสมุดนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาในอัลบั้มเหมือนเดิม ข้อ 2 ให้นักเรียนทำกิจกรรมที่ 5.4 ก็คือการทดลองเมื่อกี้นี้ที่ครูให้ดูวิดีโอไป แล้วตอบคำถามท้ายหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 นะคะ สำหรับใครที่มีข้อสงสัยตรงไหนไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือว่าเรื่องกิจกรรมการทดลองเมื่อกี้นี้นะคะ ก็ทักมาถามครูได้ตลอดนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ